สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับวันที่สิบสี่นะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกคืนทุกวันทุกวันนะครับ บ่ายนะครับบ่ายนะอ่ะจดไปเลยนะครับรอบเช้าเข้าหมดเลยนะครับ ทั้งวินทั้ง รูดทั้งวิ่งนะมาหมดเลยนะ สามเก้าสองนะครับ เข้าเก้าสองนะแล้วก็หกเจ็ดชุดชุดวินหรือเปล่า หกเจ็ดเข้าหรือเปล่าวะ อ่ะดูพิจารณาดูแล้วกันนะครับนี่นะ จดเลยครับ รอบบ่ายนะออกบ่ายโมงครึ่งนะครับนิเคอิบ่ายนะครับประมาณนี้นะ ครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
อืมครับ
Never sleep, never stop.
โอเค นะ ขอบคุณ มากๆครับ
As we shout from the top, we're gonna,
ขอบคุณครับ
we're gonna be two hearts running.
สวัสดีครับ